ชุดแปรงแต่งหน้า สิบสาม ชิ้น นุ่มละมุนเหมาะสำหรับรองพื้น blush on มีตั้ง สิบสาม ชิ้นอะถูกมากนะคะ ไปเจออันนี้มาซึ่งโฟมไม่เคยเห็น ไม่เคยเจอละกัน ไม่เคยใช้ด้วย แต่ว่ามันแปลกดีอยากซื้อมาลองใช้ ผ้าอนามัยแบบซักได้ค่ะทุกคน
เหี้ยมีด้วยเหรอวะ ให้ให้คะแนนหน่อยให้คะแนนหน่อย
นี่
พี่ว่ามันตรงปก พี่ให้เลยสิบ
หนูว่าไม่ตรงปกสุดๆ เอิดเอิดหนูให้แค่หนึ่ง ดูมันไม่ดีด้วยอ่ะ ทุกคนเห็นไหมว่ามันมีแบบอันซี่ๆอื่นออกมาด้วย
คันหน้าว่ะ ถ้าใครจะแกะ unbox อ่ะอาจจะต้องใส่แมสเพราะว่าเนี่ยคันหน้าแล้วผื่นขึ้นแล้วเนี่ย
ใช่ เริ่มเริ่ม
แดงละ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับโฟมโกงไหมคะค่ะ หลังจากที่ได้ทำการสั่งซื้อเสื้อผ้าใน Temu ไปแล้ว ผู้หญิงเนี่ยนอกจากเสื้อผ้าเนี่ยก็ยังมีเครื่องสำอางนะคะทุกคน ก็เลยจะพาทุกคนมาดูว่าเครื่องสำอางใน Temu หรือว่าพวกของใช้ผู้หญิงใน Temu เนี่ยมันจะเป็นยังไง ราคาเท่าไหร่ แล้วก็คุณภาพสินค้าเนี่ยเป็นยังไง ทุกคนนี่เจอแล้วแปรงแต่งหน้าที่เป็นไอเทมที่ผู้หญิงทุกคนจะต้องมีนะคะ ชุดแปรงแต่งหน้า สิบสาม ชิ้น นุ่มละมุนเหมาะสำหรับรองพื้น blush on มีตั้ง สิบสาม ชิ้นอะถูกมากนะคะ ซึ่งคอมเมนต์มันเนี่ยก็ไปในทิศทางที่ดีเหมือนกันหมดเลยนะคะสำหรับโฟมเนี่ยโฟมคิดเองว่ามันถูกไปหรือเปล่า แล้วก็คอมเมนต์เนี่ยมันเชื่อถือได้จริงหรอ เราต้องลองสั่งดูค่ะ ใน TikTok เนี่ยราคาถูกที่สุดเนี่ยโหอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะคะทุกคน ส่วนถ้าใน Shopee เนี่ยราคาที่ถูกที่สุดที่โฟมหาได้เนี่ยจะมีตั้งแต่ สามสิบเจ็ด บาทค่ะ คือเทียบราคากันแล้วก็ราคาห่างกันไม่มาก ซึ่งใน TikTok อ่ะถูกกว่า แต่ว่าใน Shopee อ่ะน่าเชื่อถือกว่า ต่อไปนี่ไปเจออันนี้มาซึ่งโฟมไม่เคยเห็น ไม่เคยเจอละกัน ไม่เคยใช้ด้วย แต่ว่ามันแปลกดีอยากซื้อมาลองใช้ ผ้าอนามัยแบบซักได้ค่ะทุกคน
เหี้ยมีด้วยเหรอวะ
มันถูกมากนะ เป็นผ้าอนามัยแบบสองชิ้น ผ้าอนามัยป้องกันสุขภาพสำหรับกลางคืนและกลางวัน ก็คือมันสามารถซักได้ทุกคนมันใช้ซ้ำได้อะโฟมเนี่ยไม่เข้าใจกระบวนการทำงานของมันนะคะ แล้วก็อยากรู้ว่ามันอะปลอดภัยจริงไหม เดี๋ยวจะลองเสิร์ชให้ทุกคนดูกันเลย น
Okay.
ี่ เจอแล้วใน TikTok มีเต็มเลย ก็คือเท่าที่หาข้อมูลมาเนี่ยทุกคนใช้ได้ แค่ต้องซักแล้วก็มีวิธีจัดเก็บที่ถูกต้อง ที่หนีบผมไฟฟ้าราคาหลักสิบอะแล้วก็เดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์กันนี่ เขาบอกว่าดี อันที่สองก็บอกว่าคุ้มค่าเป็นอุปกรณ์ขนาดเล็กที่ยอดเยี่ยม Shopee อ่ะจะราคาแค่ สามสิบเอ็ด บาทนะคะทุกคน ส่วนใน TikTok อ่ะจะราคา ห้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวมาทำการสั่งซื้อกัน ลิปนี้ สิบ ชิ้นนะทุกคน เก้าสิบ บาท มีทุกเฉดสี นี่ เดี๋ยวซื้อมาแจกพี่ที่ออฟฟิศกันนะคะ รีวิวก็ไม่ได้มีคอมเมนต์อะไรนะคะ นอกจากกดดาว เดี๋ยวเราลองไปค้นหาใน TikTok กับ Shopee ว่ามีเหมือนกันหรือเปล่า นี่นะทุกคนคือจากที่หนูเอารูปไป search มาเนี่ย หนูเห็นในราคา สิบเอ็ด บาท ส่วนใน TikTok อะราคาก็ เจ็ดสิบหก บาทนะคะ เดี๋ยวลองมาทำการสั่งดูว่ามันจะเป็นยังไง ของมาถึงแล้วเรารอของประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ โฟมไม่ได้มาแกะของคนเดียวนะคะ โฟมมาแกะกับ
พี่แพ็คค่ะ
เย
เย่้ พี่ขอสุ่มแกะถุงนี้เลยได้ปะ
นะ ได
พี่รู้สึกว่ามันแบบ
้ คืออันเนี้ยหนูสั่งมาเป็นลิปสติกนะ
ลิปสติกเท่าไหร่นะ
เก้าสิบบาท
กี่อันกี่อัน
สิบอันค่ะทุกคน
สิบอันเก้าสิบบาท
ใช่ตกอันละสิบบาท
ตกแท่งเลย ไม่ไม่ถึงเก้าสิบกว่าเก้าบาท
อ๋อตกอันเก้าบาทนะทุกคน
เก้าเก้าจุดเก้าจุดเท่าไหร่เนี่ยเขาบอกว่าให้อัดหน้าจอเลยนะเว้ย
ไม่เป็นไร นี่เรามีอยู่แล้ว
<laughs> พี่ไม่เห็นว่าโฟมสั่งอันไหนมานะแต่พี่เปิดมาแล้ว <laughs> สีแบบแปลนแหลนมาก
จีดจานป่ะพี่ไหนสิบชิ้น
พี่ว่าผมชอบสีนี้
เย
ใน็
ด นี่ทุกคน เปิดมาปุ๊บ แพ็กเกจเป็นอย่างนี้เลยนะ นี่ เป็นแท่งลิปมาอย่างนี้เลยแบบเออ
ถ่ายนั้นจริงเหรออ่าเฮ้ยเปิดฝาเปล่ามีเปิดฝาไหมพี่เปิดฝาเปล่าเดี๋ยวนะ
โอ้ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดยังไงนะ อุ้ยมันเปิดยังไงอ่ะ
นี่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 ดึง
Wait a minute. Who are you?
เอ้ย
พี่ว่าเป็นปากกาเขียนโฟมพี่ว่าเป็นปากกาเขียนมันเป็นทรงลิฟแต่ว่ามันเป็นปากกา
ไม่จริง นี่เดี๋ยวหนูมาอ่านให้ฟังเลยพี่แพ็ค ลิปนี้สิบชิ้นนะทุกคน เก้าสิบบาท มีทุกเฉดสี <laughs> นี่
มันเขียนชัดเจน
เรื่องสั่งผิดจริง
คนไทยต้องอ่านหนังสือภาษาไทยให้แตกฉาน
คือมันไม่ใช่ความผิดหนูนะ ตอนหนูจะซื้ออ่ะ
ไม่ยอมผิดด้วย
หยุดหยุด
นี่ไงทุกคนใครสนใจก็เข้ามาติดต่อซื้อจากหนูได้นะคะ มันคือลิปสติกปากกาเนาะ คือหนูอะเข้าใจผิดหนูนึกว่ามันเป็น
อืม ดินสอเป็นแบบทรงปากกาเขียนขอบปากอะไรอย่างนี้อ่า
ใช่ แต่แต่ว่ามันไม่ใช่ ก็คือมันเป็นปากกาเลยปากกาไว้เขียนเลย
ใช่ ปากกาลิปสติก
สิบด้ามนะคะทุกคน
เราลองลองเขียนหน่อยเขียน
อ่ะขอกระดาษขอกระดาษ
ติดดีเลย
เอ้ยโอเค
ลื่นเลย ในราคาสิบบาทพี่แพ็ค
เออนี่
มันอาจจะสั้นไปนิดนึงสำหรับหนู หนูชอบเขียนปากกา
พี่ไม่ชอบ
ยาวๆมันอ้วนไปนะคะ
มันอ้วนไปแต่ถ้าเอาไปแจกเป็นของชำร่วยอะไรอย่างเงี้ยถือว่าโอเค
ใช่ ก็น่ารักอยู่
เออนี่
อ่ะให้ให้คะแนนหน่อยให้คะแนนหน่อย
พี่ว่ามันตรงปกพี่ให้เลยสิบ
หนูว่าไม่ตรงปกสุดๆ เอิดเอิดหนูให้แค่หนึ่ง มันทำให้หนูเข้าใจผิดอ่ะ
อาจจะยังนะอาจจะยังนะ
มาชิ้นต่อไปกันนะทุกคน อันนี้พี่แพ็คให้ถ่ายว่าคืออะไร
อะไร
พี่แพ็คน่าจะรู้จัก คือของชิ้นเนี้ยหนูสั่งมาเป็นแปรงแต่งหน้าใช่ไหม
เฮ้ย
ปกติแปรงแต่งหน้าแพงป่ะพี่แพ็ค ถ้าแบบของของดีๆที่เราแบบใช้กันเลยอ่ะ
อย่างล่าสุดที่พี่ไปดูของคิ้วเพจและการปัดแก้มก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ
อ่า อันนี้คือทั้งเซตหรือว่าอันเดียวคะ
อันเดียว
แต่อันนี้หนูนะ หนูซื้อมาเซตหนึ่งสิบสามชิ้นนะ ห้าสิบเก้าบาทเป็นไง
แต่ตอนแกะต้องอาจจะใส่แมสหน่อยนะ
อ่า ฝุ่นนะคะ ฝุ่นทุกคน
ในตัวของแพ็กเกจซองก็ถือว่าใช้ได้สำหรับคนที่แบบมือใหม่หัดแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยอยากมีแบบแพ็กเกจ
อ่าให้เด็ก ให้เด็กฝึกได้
ฝุ่นเยอะนะข้างใน อืม
ให้ดูรูปก่อนหนูซื้อก่อน มันดูเป็นแบบดีนะพี่แพ็ค คือนุ่มเลย แบบขนดีเลย แต่อันนี้ที่ได้มาขนมันดูไม่ตรงปกเนาะพี่แพ็คเนาะ
โอ้คันหน้าวะ
ขนมันแบบว่าไม่เหมือนกันนะทุกคน คือในรูปอะขนมันนุ่ม แต่ว่าอันเนี้ย
สาก
ใช่มันสากแล้ว โดยเฉพาะไอ้แปรงเนี้ยยิ่งไม่เหมือนเลยอะในรูปมันเป็นสีน้ำตาลเหมือนกัน
มันควรจะ กลมและนิ่มกว่านี้
ดูมันไม่ดีด้วยอะทุกคนเห็นไหมว่ามันมีแบบอันซี่ๆอื่นออกมาด้วย
โอ้คันหน้าวะถ้าใครจะแกะ unbox อ่ะอาจจะต้องใส่แมสเพราะว่าเนี่ยคันหน้าแล้วผื่นขึ้นแล้วเนี่ย
ใช่ เริ่มเริ่ม
แดงแล้วโดยปกติแล้วอะตัวหัวแปรงอะเนื้อของขนจะต้องเท่ากันหมดแล้วไล่ระดับอย่างแน่นนะตัวนี้มันจะมีแบบแหว่งแหว่งซ้ายขวาขึ้นมาให้เราแบบเจ็บหน้านะนี่ถือว่ายังไม่ค่อยดีแต่ถามว่าใช้ได้ไหมอาจจะใช้ได้อยู่
พี่ อืม อันนี้แบบเป็นไงพี่แพ็ค
ก็นิ่มอยู่นะ
อ๋อนิ่มอยู่ก็คือใช้ได้ทุกคนใช้ได้นะคะ
อันนี้นุ่ม
แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้แบบว่าดีขนาดนั้น
พี่ว่าหัวแปรงบางอันถือว่าโอเคเลยประมาณสองอันเนี้ยอะถ้าเราเกลี่ยใต้ตาอย่างเงี้ยพี่ว่ามันนุ่มอยู่
ใช้ได้ใช่ไหมพี่ มันยังโอเค
เอออันนี้อาจจะต้องแบบที่เขียนคิ้วได้หรือเป็นแบบว่ากรีดตาโดยใช้เจลพี่ว่าก็ถือว่าคมอยู่
อ่า ได้อยู่ เท่าไหร่ดีพี่แพ็ค
พี่ให้สักเจ็ดละกันถือว่าไม่ได้แย่
แต่หนูอะให้แค่ห้าพอหนูรู้สึกว่า คือมันลดจากพันหนึ่งเลยนะพี่แพ็ค คือแบบว่าถ้าคนซื้อในราคาพันหนึ่งอะคือขาดทุนตายอะ
อืม อืม
มันไม่มีวัน
อันนี้อะไรอ่ะผ้าปิดตา
พี่แพ็ครู้จักไหม ชิ้นต่อไปเนี่ย คือวันนั้นอะหนูก็เจอมาแล้วหนูก็แบบอุ๊ยโซจึ้งมากอ่ะพี่แพ็คบอกว่าเป็นผ้าปิดตานะอ่า
เอ๊ะ ที่ใส่เครื่องสำอางเหรอ
พี่แพ็คยังนึกว่าเป็นที่ใส่เครื่องสำอางอะหนูว่าต้องมีคนเหมือนหนูบ้างแหละว่าเป็นส่วนน้อยที่เขาอาจจะรู้แล้วกัน อันนี้ชิ้นที่หนูสั่งมามันคือผ้าอนามัยแบบซักได้นะทุกคน
โอ้
<laughs> เป็นไงเป็นไงเลิศปะ
เชี่ ย
นี่มันจะหน้าตาแบบนี้คิดภาพไม่ออกว่าเราใช้แล้วมันจะเป็นยังไง
มันจะเป็นแบบนี้ มันน่าจะเลอะทำไมนี้มันเล็กวะขนาดไม่เท่ากันนะเนี่ย
เออหนูไม่ได้เลือกไซส์มานะทุกคนเพราะว่าตอนสั่งอ่ะมันไม่มีให้เลือกแล้วไม่ไม่บอกด้วยว่ากี่ชิ้น
เอาอันดับแรกก่อนตะขออ่ะมันเบี้ยวเห็นปะเวลาใส่ผ้าอนามัยอ่ะเวลาผู้หญิงเป็นเมนใช่ปะมันก็ต้องใส่อย่างนี้แต่ถ้ามันเบี้ยวๆอย่างเงี้ย
เออ
มันก็จะกินตรงหัวดิเนี่ยอันตรงนี้ก็จะเป็นหัวเห็นไหม
เออ
ความ balance ของมันไม่ได้เลยทั้งสองอัน
คือในความรู้สึกหนูอะพี่แพ็คแบบหนูเป็นผู้หญิงอะเนาะถ้าใส่อย่างเงี้ยติดกับกางเกงในอะมันจะเคลื่อนปะดูดิมันไม่มีอะไรยึดอะ
แต่ว่ามันมีแบรนด์ไม่แน่ใจว่าแบรนด์ไทยหรือเปล่านะว่า
แบรนด์แบรนด์ไทยวันนั้นหนูหาข้อมูลมาเป็นแบรนด์ไทย
ใช่ปะ เออมันน่าจะมีแบรนด์ไทยที่ทำเป็นเป็นผ้าแบบเนี้ยเอาไว้เป็นแบบผ้าอนามัยแบบใช้ซ้ำเออ
อืม ซักได้ซึ่งราคามันน่าจะสูงกว่านี้แน่นอนทุกคนอันนี้คือน่าจะราคาแค่หลักสิบอะ
อืม หรือไม่มันอาจจะแบบอันนี้เป็นผ้าอนามัยใช่ปะอาจจะเป็นผ้าอนามัยของจริงอ่ะใส่ตรงนี้แล้วล็อกให้มันไม่เลอะกางเกงในอีก
อ๋อ เออเออ
step หนึ่งหรือปะ
เอออาจจะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองนะ
เทน้ำเลย
เดี๋ยวเทน้ำให้ดูว่า
อุ้ยแต่ต้องค่อยๆนะเนี่ย
ถ้าคนเราเป็นเมนอ่ะมันจะไม่ได้ล้นนี่เปียกมือแล้ว
อ่
อ้าว
เห็นไหมนี่แค่นิดเดียวนะดูน้ำหนึ่งเนี่ย
า
ลองเทอีกนะให้คนดูเลย
อ่ะเทอีกเทอีกพอ
ถ้าสมมติเป็นเยอะๆถ้าถ้าสมมติวันนั้นเมนหนูมาเยอะอะ
พี่ว่าพอแล้วแหละ
<laughs> ว่ามันเป็นยังไงคะ มันซึมนะทุกคน มันซึม เราจะซื้อมาใช้ก็คือยังไม่ได้อะ
มันซับน้ำไม่ดี
พี่ว่ามันไม่ซึมซับมันเหมือนผ้าธรรมดาที่เอามาทำเป็นรูปทรงผ้าอนามัยถ้าคิดนะอันนี้ของผ้าอนามัยสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
เออ ใช่
เออ
แบรนด์นี้ใช้ได้ใช้อยู่ทุกวันตอนนี้เป็นของที่คนปกติทั่วไปเขาจะใช้กันเนาะนี่ก็จะเป็นแบบมีปีกอันนี้เหมือนกันเลยไหมเห็นไหมว่ามันมีปีกเหมือนกันนี่วันมามาก
ใช่ อ่า นี่อันนี้เทเยอะมากนะ
อ่ะดู
อันนี้คือหนูเทเยอะมาก
ไม่ซึมนะ
ใช
ไม่ซึมเก็บ
่ ซึมซับดีเนาะพี่แพ็คเนาะ
อืมใช่
คือแบบว่าไม่ต้องระแวงว่ามันจะซึมจะอะไรเลย
คิด คิดว่าน่าจะยังไม่เหมาะแต่อาจจะเป็นแบบนี้อ่ะ
แต่แบบนี้มันจะหนาไหม เราจะรู้สึกไม่ไม่สบายไหม
พี่ว่าเออพี่ว่ารู้สึกระคายเคืองแต่อาจบางคนอาจจะแบบเฮ้ยกลัวใส่ผ้าทำไมแล้วแบบกลัวมันเลอะเออ
เออ เลอะแต่หนูว่าใส่ผ้าอนามัยแบบเดิมดีแล้ว อย่าอย่าใส่สองชั้นอย่างนี้เลยมัน
เออ น่าจะร้อน
ถ้าความตรงปกอ่ะก็ให้ตรงปกแต่ว่าความใช้งานได้อ่ะอาจจะยังใช้งานไม่ได้นะทุกคน
อืม คิดว่าไม่เหมาะ
ถ้าเต็มสิบก็หนูให้สักหนึ่งพอเพราะว่ามันใช้งานไม่ได้
พี่ อืมใช่ใช่ศูนย์จุดห้าแล้วกันให้ศูนย์จุดห้าถัดไปชิ้นสุดท้ายโหยที่หนีบผม
ซื้อมาเปลืองตังค์ อ่า ที่หนีบผมอันนี้ภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่าราคาถูกมาก อันเล็กๆมีกล่องพกพาได้คือ
ขอปลั๊กขอปลั๊กไม่เชื่อว่าใช้ได้ขอปลั๊ก
วัน วันไหนแบบว่ารีบ
สายยาว ยาวสองเมตรพี่รอก่อนพี่ลองก่อน
ๆ <laughs> มันจะร้อนเปล่าพี่แพ็คมัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองกับหัวนี่แหละเฮ้ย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 
เป็นไงเป็นไงพี่
มี มีความร้อนอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้อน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 เอ
อ่าร้อนอยู่
อ
ร้อนในระดับหนึ่งมันปรับความร้อนไม่ได้ใช่ไหมพี่แพ็คอ่า
ไม่ได้ไม่ได้เอ้ยถือว่าโอเคนะเราเซ็ตหน้ามาเวลาไปข้างนอกอะไรเงี้ยเซ็ตหน้ามา
อืมอืม
แต่พี่ไม่ชอบหัวมันอะมัน
เออมันไม่ลื่นอ่ะปกติที่หนีบผมมันต้องลื่นกว่านี้ปะ
เออ ใช่
อันนี้มันจะมีความนี่เอาเอามานี้ก็ได้
หรือว่ามันเป็นอย่างนี้ปะ
ไม่น่าจะร้อนมาม่านะ
เฮ้ยทำไมมันหยักอ่ะ
ใช่ไหม
เออว่ะ
พี่ว่ามันเป็นรอนแบบหยักๆปะโฟม
อ่ะชิบหายซื้อไม่ซื้อไม่อ่านอีกแล้วเนี่ย
พี่ว่ามันไม่ใช่ที่หนีบผมธรรมดา พี่ว่ามันต้องเป็นยกโคนโฟม
อ๋อ มันเป็นแบบเครื่องบิดผมขนาดเล็ก
อ่า
คืออะไรอ่ะหนูไม่รู้จักอ่ะ
พี่ว่ามันน่าจะยกโคนด้วยอะไรอย่างงี้
อ๋อ มันมีความอยากเล็กน้อยแบบสไตล์ยุโรป
เอ อ
ให้มันมีความหยิกๆนิดนึงอ่ะฟูๆนิดนึงอ่ะพี่อุ้ม
อืม อย่างเงี้ยเนี่ย ให้มันแบบยกโคนขึ้นเนี่ย
ใช่เหมือนที่ฝรั่งเคยเห็นฝรั่งที่ชอบทำผมแบบหยักๆ มาดูใกล้ๆนี่พี่อุ้มมาดูใกล้ๆพี่อุ้มจะมองออก ว่ามันจะเป็นรอยอย่างเงี้ย เห็นปะ
เห็นไหม โฟม
ฮะ หนูนึกว่า
ไม่อ่านหนังสืออีกแล้ว
หนูนึกว่ามันเครื่องหนีบตรงเว้ยทุกคน
ก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่เรียบ
เออราคานี้ก็โอเคนะทุกคนแบบทำให้มันหยักโศกนิดนึง ความตั้งใจที่หนูสั่งไปอ่ะ
ไม่
หนูต้องการที่หนีบผม แต่พอสั่งมาแล้วเป็นอันนี้ก็
ผิดที่โฟมไม่อ่านผิดที่โฟม
<laughs> ก็ได้อยู่นะคะ ทุกคนก็ได้อยู่ คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่พี่แพ็ค
พี่ว่ามันตรงปกอยู่พี่ให้สิบแล้วกัน
อันนี้หนูก็ให้สักแปดละกัน <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ของที่หนูสั่งมาก็ความตรงปกเอยอะไรเอยใดๆ จริง ๆ มันตรงปกนะพี่แพ็ค
ทั้งหมด พี่ว่าทั้งหมดเลย
เออ มันตรงปกหมดเลย แต่ว่ามันเกิดจากความเข้าใจผิดของหนูเองนะคะ
อืม
ที่แบบอาจจะสั่งมาแต่ว่าอันนี้มันตรงปกอยู่ แต่ว่ามันอาจจะ
ใช้งานจริงไม่ได้
ใช่ มันแค่ใช้งานจริงไม่ได้นะคะ ส่วนแปรงก็ก็ในราคา
ใช้งาน
ห้าสิบเก้า บาท ก็ใช้แทนแทนกันได้อยู่
เออแทนแทนกันได้พี่ว่าโอเคใช้ได้
ใช
แต่ส่วนที่ไม่ตรงปกคือโฟม
่
ไม่อ่าน
<laughs>
คนไทยนะคะ ต้องอ่านหนังสือให้ครบแปดบรรทัดนะคะ แล้วก็ทวนมาอีกครั้งหนึ่งว่ามันเขียนว่าอะไร
เออใช่ไหมเวลาเราจะซื้อของพี่แพ็คเราก็ต้องดูให้ดีแบบ
อ่า ใช่
เดี๋ยวมันจะเสียเงินฟรีอ่ะทุกคน
ใช่ เวลาสั่งซื้อของอ่ะต้องอ่านหนังสือให้ครบเนาะว่ารายละเอียด
อ่า
detail มีอะไรบ้าง แล้วก็ดูรีวิวเยอะๆ ศึกษาหาข้อมูลเยอะๆ ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหรือว่าออนไลน์
วันนี้ก็มา unbox พวกของใช้เกี่ยวกับผู้หญิงให้คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
เออ
ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ